พื้นที่ป่าพี่น้องมาสูดอากาศห่มผ้า ตอนนี้แม่ลาก็ออกมายืนฝิงแดดพี่น้อง เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เองก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ผ่านแล้วพี่น้องก็หางานให้เพิ่นคือเก่า ช่วงนี้ก็สุขภาพก็อย่าลืมห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อ ป่าไผ่เด้อจ้ะเด้อ ป่าไผ่แบบสวยงามพี่น้อง สวัสดีจ้า ป่าไผ่พี่น้องแบบสวยงาม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน รักษาสุขภาพบ่ค่อยดีติดตามหมอเรื่อยๆพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อจ้ะเด้อ เองก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ผ่านแล้วพี่น้องก็หางานให้เพิ่นคือเก่า ช่วงนี้ก็สุขภาพเองก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ผ่านแล้วพี่น้องก็หางานให้เพิ่นคือเก่า ช่วงนี้ก็สุขภาพ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง พื้นที่ป่าพี่น้องมาสูดอากาศเองก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ผ่านแล้วพี่น้องก็หางานให้เพิ่นคือเก่า ช่วงนี้ก็สุขภาพเองก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ผ่านแล้วพี่น้องก็หางานให้เพิ่นคือเก่า ช่วงนี้ก็สุขภาพโอกาสสูดอากาศจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าอากาศเย็นดี สวัสดีเด้อทักทายพี่ๆก็อย่าลืมห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดีทักทายเด้อจ้าเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ลาย่างสูดอากาศพี่น้อง น้องผู้บ่ทันได้ผ่าน น้องผู้บ่ทันได้ผ่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็บ่มาฮอดจุดนี้ สุขภาพก็อย่าลืมห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคือความเพิ่นว่าพี่น้อง หนาว ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปพี่น้อง ผู้ผ่านแล้วก็เฮ็ดคลิปส่งพ่อใหญ่มากไปเรื่อยๆ ส่วนเวลาทักทายเด้อจ้ะเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้เวลาย่างสูดอากาศพี่น้อง ทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง สู้ต่อไปเด้อผู้บ่ทันได้ผ่าน ส่วนเวลาก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ขอบก็อย่าลืมห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อ น้องผู้บ่ทันได้ผ่าน พี่น้องๆขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนพี่น้องๆขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน ทักทายเด้อจ้ะเด้อสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เวลาย่างสูดอากาศพี่น้อง สวัสดีจ้าโอกาสสูดอากาศจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าอากาศเย็นดีโอกาสสูดอากาศจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าอากาศเย็นดีสวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน รักษาสุขภาพทักทายเด้อจ้ะเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้เวลาย่างสูดอากาศพี่น้อง น้องผู้บ่ทันได้ผ่านแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคือความเพิ่นว่าพี่น้อง หนาวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคือความเพิ่นว่าพี่น้อง หนาวภาพเป็นเรื่องสำคัญพี่น้อง ดูแลดีๆ มื้อนี้ก็อากาศหนาว ภาพเป็นเรื่องสำคัญพี่น้อง ดูแลดีๆ มื้อนี้ก็อากาศหนาว ห่มผ้า ตอนนี้แม่ลาก็ออกมายืนฝิงแดดพี่น้อง เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง พื้นที่ป่าพี่น้องมาสูดอากาศ สูดอากาศจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าอากาศเย็นดี ทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง สู้ต่อไปเด้อผู้บ่ทันได้ผ่าน ส่วนเวลาก็ผ่านแล้วล่ะจ้า ขอบชมภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง พื้นที่ป่าบรรยากาศงามๆ ลงคลิปทักสวัสดีทักทายเด้อสุผู้สุคน รักษาสุขภาพ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง พื้นที่ป่าพี่น้องมาสูดอากาศ ป่าไผ่เด้อจ้ะเด้อ ป่าไผ่แบบสวยงามพี่น้อง ไขมัน ช่วงนี้แม่ลาก็สุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง ไปตามหมอนัดอยู่เรื่อยๆ มื้อนี้ก็เลยถือ ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปพี่น้อง ผู้ผ่านแล้วก็เฮ็ดคลิปส่งพ่อใหญ่มากไปเรื่อยๆ ส่วนแม่ลาสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดี ชมภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง พื้นที่ป่าบรรยากาศงามๆ ลงคลิปทักอาศสวัสดีเด้อทักทายพี่ๆสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดี ป่าไผ่เด้อจ้ะเด้อ ป่าไผ่แบบสวยงามพี่น้อง ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้ต่อไปพี่น้อง ผู้ผ่านแล้วก็เฮ็ดคลิปส่งพ่อใหญ่มากไปเรื่อยๆ ส่วนเวลาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอทักทายสวัสดีพี่สวัสดีน้อง เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง พื้นที่ป่าพี่น้องมาสูดอากาศแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคือความเพิ่นว่าพี่น้อง หนาว หนาวมาอีกแล้วพี่น้อง หนาวพี่น้องหนาว เพิ่นข่าวว่าหนาวจะมาอีก ชมภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง พื้นที่ป่าบรรยากาศงามๆ ลงคลิปทักไขมัน ช่วงนี้แม่ลาก็สุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง ไปตามหมอนัดอยู่เรื่อยๆ มื้อนี้ก็เลยถือ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดี เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง